รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง และบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงและเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพ ได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
สวัสดี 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 พวกเราพบกันทักทายสวัสดี ยิ้มแย้มพนมมือสวยสวยอย่างนี้ก้มหัวด้วยนะเด็กดี เจอกันทุกที สวัสดี สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Kids Zone
คิดโซน
รายการที่เสมือนเป็นสนามเด็กเล่นนะครับ ที่ให้ทุกคนเนี่ยมีโอกาสได้เรียนรู้
สนุกคิดไปกับเรื่องราวรอบตัว พร้อมออกไปเรียนรู้โลกกว้าง
และยังเป็นเวทีที่ให้เพื่อนๆทุกคนมาแสดงความสามารถด้วยนะคะ
และแน่นอนที่สุดครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเอ่ย
โย
โยโย่แล
โย่แล นด์
นด์โอ้โห เช้าๆแบบนี้ ออกกำลังกายขยับตัวด้วยเพลงสวัสดีแบบนี้ รู้สึกสดชื่นมากเลยครับน้องมิวสิกการออกกำลังกายมีประโยชน์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
น้องมิวสิกออกกำลังกายบ่อยไหมคะ
ไม่ค่อยค่ะ แต่ก็บางทีก็ออกทุกวันค่ะ เวลาไปเรียน
เหรอทำอะไรออกกำลังกายด้วยการทำอะไร
เล่นแฮนด์บอลค่ะ
เล่นเลยนะ
แฮนด์บอล
แฮนด์บอลพี่นึกว่าน้องมิวสิกออกกำลังกายด้วยการเต้นเพลงสวัสดี สวัสดี <laughs> สวัสดี ใช่ไหมเพราะว่าจริงๆการเต้นเพลงสวัสดีก็ถือว่าเป็นการ
ออกกำลังกาย
เป็นการออกกำลัง
ออกกำลัง
แล้ว
กาย
กาย แล้วแฟนๆที่อยู่ทางบ้านเนี่ยเขาสามารถส่งคลิปมาได้ด้วยใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ สามารถส่งคลิปนะคะ เข้ามาที่แฟนเพจ Kids Zone ได้เลยค่ะ และทางรายการนะคะ ก็จะเลือกคลิปที่สวยที่สุดนะคะ มาเปิดในรายการด้วยค่ะ
ตอนนี้ feedback เป็นยังไงบ้างน้องมิวสิกเพื่อนๆเริ่มทักกันหรือยังคะว่าอยากเต้นเหมือนน้องมิวสิก
เริ่มแล้วค่ะ เริ่มว่าเฮ้ยไปเต้นที่ไหนมาทำยังไงทำไมท่าเป็นอย่างนี้
โอ้โห
หนูก็ไม่บอกไปบอกว่าเออก็คิดกับพี่เขานั่นแหละ
เยี่ยมที่สุดเลยนะครับและช่วงแรกของรายการวันนี้ครับเรามาเริ่มการเรียนรู้ด้วยการตั้งคำถามกันเลยดีกว่านะฮะน้องๆสองคนนะครับเคยมีคำถามสงสัยเกี่ยวกับ สิ่งต่างๆที่อยู่ใกล้ตัวเรามาก จนเราไม่ได้สังเกตไหมเช่นร่างกายตัวเอง มีคำถามมีเคยตั้งคำถามเกี่ยวกับร่างกายตัวเองบ้างไหม
ถามว่าทำไมหัวใจเนี่ยมันต้องมีสี่ห้องด้วยคะ ทำไมมันไม่มีแค่หนึ่งห้องก็พอ
อ๋อ สี่ห้องเพราะว่าหัวใจห้องหนึ่งอะคือมีคนอยู่เยอะไงก็มีคนอยู่เยอะเขาก็
อ๋อ
ต้องแบ่งออกไปสี่
ต้องแบ่ งห้องเป็น
อ๋อเลยต้อง
ห้อง
สี่ห้อง
แบ่ง
ถ้าไม่งั้นคือถ้าสี่คนอยู่ในห้องเดียวมันอึดอัด
อึดอัด
ใช่ใช่แล้วน้องมิวสิกเหรอคะ
หนูก็มีคำถามเหมือนกันค่ะว่าถ้าสมมติว่าเราไม่มีหัวใจอะทำไมเราถึงอยู่ไม่ได้ค่ะ
ว่า เพราะว่าถ้าคนไม่มีหัวใจแสดงว่าคนไม่มีความรู้สึก
อ๋อ
<laughs>
แหมพี่บอย น้องก็ถามความรู้เรื่องร่างกาย แต่พี่บอยก็ดันไปตอบเรื่องความรัก เล่นเอาน้องมิวสิกรับมุกไม่ทันกันเลยนะครับ
น้องมิวสิกบอกพี่บอยไม่ได้ช่วยอะไรหนูเลย นี่แหละบอกได้เลยนะฮะนี่คือน้องๆเด็กวัยเรียนต่างมีคำถามมากมายนะฮะต่อสิ่งใหม่ที่พบเจอในชีวิตนะครับซึ่งบางคำถามเนี่ยพ่อแม่เนี่ยอาจจะให้คำตอบไม่ได้หรือบางคำถามอาจจะไม่รู้จะไปถามใครนะฮะดังนั้นหนูอยากรู้เราจึงเปิดโอกาสให้กับแฟนๆรายการนะฮะส่งคำถามที่สงสัยกันเข้ามาเพราะเราเชื่อว่าการตั้งคำถามนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้ครับ
วันนี้คำถามจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ไปฟังในช่วง
หนูอยากรู้
หนูอยากรู้
ผมชอบเล่นฟุตบอลมากครับ แต่เหงื่อของผมออกเยอะมากเลย ผมอยากรู้ว่า เหงื่อเกิดจากอะไรครับ
โอ้โห เป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลยสำหรับเรื่องเหงื่อนะครับ น้องนีน่ามีเหงื่อไหม
มีค่ะเวลาออกกำลังกายเท่านั้น แต่ว่าเวลาปกติแบบนี้ไม่มีเหงื่อ
ไม่ค่อยมีเหงื่อเท่าไหร่ใช่ไหมครับ
ใช่
แต่มีคนนึงเหงื่อออกตลอดเวลาเลยนะ
ใครอะคะ
ข้างหลังพี่เนี่ย
อ้าว
<laughs> คนนี้นี่เอง น้องมิวสิกเป็นคนเหงื่อออกเยอะไหมคะ
ก็เยอะในเวลาที่แบบร้อนๆหรือวิ่งเล่นที่โรงเรียนนะคะ
ที่โรงเรียนใช่ไหมคะ
ใช่หรือว่าก็กินเผ็ดเยอะอะค่ะก็จะเหงื่อออก
กินเผ็ดด้วยเหรอ แต่เรากินเป็นคนกินเผ็ดเก่งไหม
ค่ะ ก็ไม่ค่อยนะคะถ้าสมมติว่ามันจืดมากเราหนูก็จะบอกให้คุณแม่เติมเผ็ดนิดนึงอะค่ะ
อ๋อเติมเผ็ดนิดนึงให้เพิ่มรสชาติใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ แล้วหนูรู้หรือเปล่าว่าเหงื่อเนี่ยมาจากไหน
ในร่างกายเหรอคะ
เหงื่อมาจากไหน เหงื่อมาจากไหน
ไม่รู้เหมือนกันน่าจะในร่างกาย
น่าจะในร่างกายใช่ไหมงั้นเอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวเราส่งน้องทิกเกอร์ไปดีกว่าไหมให้น้องทิกเกอร์เนี่ยไปสำรวจตัวเองเลยว่าสิ่งที่ตัวเองถามเนี่ยต้องไปพิสูจน์ 10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็นไม่เท่าการเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ เดี๋ยวเราส่งน้องทิกเกอร์ไปเลยครับกับช่วง
นะ
นักสำรวจ
สาม
และช่วงนักสำรวจในวันนี้ น้องทิกเกอร์และคุณแม่ก็ได้ไปหาคำตอบที่น้องสงสัย ด้วยการมาสำรวจที่พิพิธภัณฑ์ร่างกายมนุษย์ ซึ่งตั้งอยู่ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งวันนี้มีคุณครูใจดีมาเป็นผู้ให้ความรู้น้องทิกเกอร์กันด้วยล่ะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับ ที่นี่พิพิธภัณฑ์ร่างกายมนุษย์ครับ น้องทิกเกอร์ใช่ไหมครับ
ครับ
ทิกเกอร์วันนี้มาทำอะไรครับ
อยากรู้เรื่อง เหงื่อครับ
เรื่องเหงื่อทำไมสงสัยยังไงครับ
เหงื่อออกได้ยังไงครับ
แล้วเรื่องเหงื่อออกได้ยังไงทิกเกอร์รู้ไหม
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้หรอแล้วเคยลองไปหาข้อมูลมาหรือยังว่ามันออกได้ยังไงหรือยังไม่รู้เลย
ยังไม่รู้เลย
ยังไม่รู้เลยจริงๆก็น่าสนใจนะครับแต่ว่าตอนนี้เรามาอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ร่างกายมนุษย์เนาะมันมี ส่วนอื่นของร่างกายที่น่าสนใจเหมือนกันเรามาดูกันก่อนไหมเพราะว่าเหงื่อมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งคือแค่ผิวหนังเนี่ยครับมันก็จะมีต่อมเหงื่ออยู่ใช่ไหม มันแค่เป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าการที่เหงื่อมันจะออกได้มันมีองค์ประกอบหลายอย่างของร่างกายเราที่มาประกอบกันเป็นร่างกายที่เรามีชีวิตอยู่อย่างเงี้ยเนาะมาดูอย่างอื่นก่อนดีไหมครับ
ครับ
ครับโอเค ทีนี้ทิกเกอร์รู้จักคำว่าอาจารย์ใหญ่ไหมครับ
เอาละสิครับ น้องทิกเกอร์ แค่คุณครูพูดถึงอาจารย์ใหญ่ น้องถึงกับออกอาการหน้าเจื่อน แสดงว่าต้องรู้จักใช่ไหมล่ะครับ
ไม่รู้จัก
รู้จักไหม อาจารย์ใหญ่ อาจารย์ใหญ่ก็คือ คนที่บริจาคร่างกายมาครับให้นักศึกษาแพทย์ทันตแพทย์หรือบุคลากรทางการแพทย์ได้ศึกษาก่อนว่าร่างกายมนุษย์เราเป็นยังไงทีนี้อาจารย์ใหญ่ก็จะมีการ รักษาสภาพร่างกายของผู้บริจาคมาหลายแบบเนาะอันนี้ก็เป็นการ รักษาสภาพ คนที่บริจาคร่างกายมาอีกแบบหนึ่งเขาเรียกว่า ภาษาอังกฤษนะเขาเรียกว่า plasticization ถ้าแปลง่ายคือทำให้เป็นพลาสติก พลาสติกมันคือยังไงนะ รู้ไหม
ถุงใส่ของ
ถุงใส่ของแล้วมันเวลามันอยู่ทะเลมันอยู่ได้นานไหม500 ปีใช่ไหมกว่าจะสลายไปใช่ป่ะอันนี้ก็เหมือนกันคือเป็นพลาสติกก็อยู่ได้นานเราก็สามารถใช้ประโยชน์ได้คุ้มค่าเพราะว่าพอเราทำให้ร่างกายผู้บริจาคกลายเป็นพลาสติกปุ๊บเราก็สามารถเก็บไว้ได้นานใช่ป่ะ
นานไหม ไม่ย่อยสลายใช่ไหม
ที่เราเห็นเนี่ยครับพลาสติกหมดเลยแต่ว่าเป็นอาจารย์เป็นคนจริงๆเนาะเป็นร่างกายมนุษย์จริงๆครับแล้วมาทำให้เป็นพลาสติกแต่ว่าปกติก็จะไม่มีสีเนาะที่เราเห็นสีแดงสีน้ำเงินอะไรเงี้ยครับก็จะเป็นมาทาสีที่หลังให้เราศึกษาได้ง่ายขึ้น เวลาคนเราจะมีชีวิตอยู่ได้หัวใจต้องเต้นถูกไหมครับ ก็จะมีคำว่าชีพจรรู้จักคำว่าชีพจรไหมก็คือหัวใจเต้นก็เต้นเป็นจังหวะตึ๊บตึ๊บใช่ไหมครับเราวัดชีพจรได้ก็จะรู้ว่าคนยังมีชีวิตอยู่ถ้าไปจับชีพจรปุ๊บเอ้ยไม่มีชีพจร อันนี้ก็น่าจะเสียชีวิตแล้วใช่ไหม เต้นไหม มีอะไรสั่นๆไหม ต้องมีนะเพราะถ้าไม่มีเนี่ยเดี๋ยวติ๊กเกอร์ต้องไปโรงพยาบาลข้างๆนี้แล้วนะยังมีอยู่ใช่ไหม <laughs> โอเค
แหมน้องทิกเกอร์จับชีพจรแล้วนิ่งไปแบบนี้เล่นเอาคุณครูและทีมงานใจหายใจคว่ำเลยนะครับตั้งใจชงมุกให้คุณครูใช่ไหมล่ะ
ครูเล่าให้ฟังว่า
มีเส้นเลือด
มีเส้นเลือดประสาทกับเส้นเลือดใหญ่สีเหลือง
เส้นประสาทสีอะไร เส้นประสาท
กับเส้นเลือดใหญ่สีน้ำเงิน อยู่ตรงนี้ ทิกเกอร์ได้เห็นครั้งแรก
เป็นไงตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นแต่พอคุณครูพาไปชมเรื่อยๆก็ไม่กลัวแล้วครับ
ไปชมใช่ไหม
สุดยอดไปเลยนะครับน้องทิกเกอร์เจอระบบภายในร่างกายของอาจารย์ใหญ่ครั้งแรกก็มีความตั้งใจเรียนรู้ดูไม่ตื่นเต้นหรือกลัวเลยนะครับและน้องจะหาคำตอบเรื่องที่มาของเหงื่อได้อย่างไรติดตามชมช่วงหน้าครับ กลับมาในรายการ Kids Zone ช่วงนี้น้องทิกเกอร์ก็จดบันทึกข้อมูลเรื่องระบบร่างกายที่ครูแนะนำอย่างตั้งใจแถมยังวาดชิ้นส่วนการทำงานของระบบร่างกายไว้ด้วยซึ่งการวาดนั้นช่วยพัฒนาทักษะการเรียนรู้ให้น้องจดจำข้อมูลต่างๆได้อย่างง่ายขึ้นละครับ
ผมสงสัยครับว่า เหงื่อออกมาได้ไงครับ
เหงื่อออกมาได้ยังไงใช่ไหมครับเหงื่อมันออกตอนไหนบ้างติ๊กเกอร์รู้ไหม ติ๊กเกอร์ออกกำลังกายมีเหงื่อออกไหมครับ มีใช่ไหมแล้วตอนไหนที่เหงื่อออกอีกนอกจากออกกำลังกายแล้วตื่นเต้นเรามีเหงื่อออกไหมเคยไหมตื่นเต้นแล้วหูเหงื่อออกเต็มฝ่ามือเลยมีไหมครับ ถ้าร่างกายเราร้อนไม่ว่าจะร้อนจากข้างนอกหรือข้างในมันมีอุณหภูมิสูงขึ้นใช่ไหมเราออกกำลังกายเนี่ย เราขยับร่างกายเรามีความร้อนเกิดขึ้นในตัวเราใช่ไหมร่างกายก็อยากสบายอ่ะแต่ไม่มีน้ำให้อาบทำไงก็ต้องเอาเหงื่อออกมาถูกปะเหงื่อก็เป็นน้ำอย่างหนึ่งถูกไหมครับก็ทำให้ร่างกายสบายขึ้นอุณหภูมิร่างกายลดลง เราก็สบายขึ้น
จากการที่ได้เรียนรู้เรื่องที่มาของเหงื่อตอนนี้น้องก็ได้มานั่งจดบันทึกข้อสงสัยเพิ่มเติมได้มานั่งคุยปรึกษากับคุณแม่เกี่ยวกับข้อสงสัยต่างๆซึ่งบางเรื่องก็เป็นสิ่งที่น้องสงสัยมาตั้งแต่เด็กเลยล่ะครับ
แล้วถ้าวิ่งไปวิ่งมาเหงื่อตกใส่ปากล่ะครับ
เออ
เข้าปาก
แล้วรสชาติเป็นไงเหงื่ออร่อยไหม ชอบกินเหงื่อไหมเลียผิวตัวเองเล่นอย่างนี้ไหม
ไม่
ไม่หรอแล้วรสชาติเป็นไงเหงื่อหวานหวานเปรี้ยวๆรสชาติไง
เค็ม
เค็ม
เออคุณครูครับผมไม่ได้ชอบกินเหงื่อนะครับจริงๆ
อ่า
แสดงว่ากินบ่อยเอาไม่ใช่
แปลว่ากินบ่อยเลียบ่อยไม่ใช่ใช่ไหมครับเหงื่อมันก็จริงๆมัน
<laughs> ไม่ใช่เวลา
เวลาเหงื่อมันออกครับจริงๆมันก็เป็นการขับถ่ายของเสียอย่างหนึ่ง ขับถ่ายทางผิวหนังที่มันเค็มๆเพราะว่าเหงื่อมันมี เกลือแร่อยู่บางส่วนนะมันจริงๆมันส่วนใหญ่เป็นน้ำแหละเขาเป็นเหงื่อใช่ไหมครับเมื่อกี้เราบอกว่า การที่มีเหงื่อมันช่วยให้ร่างกายอุณหภูมิมันลดลงเนาะ ก็คือเอาน้ำออกมาแล้วก็ส่วนหนึ่งก็เอาเกลือแร่เอาสารอื่นออกมาด้วยก็เป็นการขับถ่ายของเสียของร่างกายอะครับ เป็นอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นเหงื่อกินได้ไหม เพราะชิมได้นิดหน่อยนะแต่แบบไปเลียกินมันก็ไม่ควรเนาะเพราะมันจริงๆมันก็ไม่ได้อันตรายอะไรขนาดนั้นเพียงแต่ว่ามันก็เป็นของเสียอย่างหนึ่งที่ร่างกายเราขับออกมา
แล้วตอนนี้อยู่ที่ไหนกันคะ
เป็นห้องเรียนครับของพี่ๆที่เป็นนิสิตนักศึกษา ผิวหนังเราเนี่ยเนอะมันเป็นอย่างเงี้ยใช่ปะเราลูบมันก็มีเรียบๆใช่ปะแต่จริงๆแล้วมันมีขนติ๊กเกอร์มีขนไหม มีขนใช่ไหมครับ มันก็จะมี structure หรือโครงสร้างอยู่ข้างในซึ่ง เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่าเราต้องมีตัวช่วยอันนี้เขาเรียกกล้องจุลทรรศน์ครับ เราก็สามารถมองเห็นสิ่งที่มันอยู่เล็กๆได้ขยายขึ้นมาให้มันใหญ่ขึ้น เห็นอะไรข้างในบ้างอธิบายมาก่อน
มันเหมือนเป็นดอกไม้อ่ะ
เหมือนเป็นดอกไม้ใช่คือมันเป็นโครงสร้างของเนื้อเยื่อต่างๆครับ
เอ้ยแล้วแป้งนี่คืออะไร
อ๋อมันเป็นแสงขึ้นมาครับแสงขึ้นมาให้เรามองเห็นสไลด์ชัดอาร์ติเกอร์มาดูอันนี้คือเหมือนในกล้องเมื่อกี้ครับขยายขึ้นมาเห็นไหมสีชมพูชมพูเหมือนกันใช่ไหมครับ อันนี้คือผิวหนังเราใช่ไหมเป็นขี้ไคลเวลาเราขัด ออกมาเป็นเม็ดๆได้ทีนี้ดูอันนี้ อันนี้นี่คือต่อมเหงื่อเราเห็นไหมครับต่อมเหงื่อเราเนี่ย เป็นก้อนๆอย่างเงี้ยครับ ทำหน้าที่ในการสร้างเหงื่อแล้วก็จะมีท่อออกมาปล่อยเล็กๆอยู่ที่ผิวหนังเราเวลาเราเหงื่อออกครับเห็นไหมเป็นเม็ดๆเพราะมันถูกปล่อยออกมาที่ผิวหนังเรา
แล้วเหงื่อมีประโยชน์ไหมครับ
มีสิเนาะเหงื่อก็คือ1ขับถ่ายของเสียออกจากทางผิวหนังใช่ไหม แล้ว2คืออะไรอีกนะ ช่วยระบายความร้อนใช่ไหมครับเวลาร่างกายมีความร้อนทั้งจากภายในภายนอกก็ช่วยระบายความร้อนเนาะก็เป็น2หน้าที่หลักๆของเหงื่อเราเนาะ โอเคไหมครับ
ใช่ครับวันนี้คุณครู ให้ความรู้ผมเยอะมากเลยครับ
จริงๆการที่เด็กได้ออกมาสัมผัสหรือมาเจอประสบการณ์ใหม่ๆที่เป็นเรื่องของจริงนอกเหนือตำรามันเป็นการเรียนรู้ที่ตรงจุดนะผมว่าก็คือทำให้เด็กหาคำตอบจากประสบการณ์ของตัวเอง มีสร้างความใฝ่รู้เนาะการค้นหาความรู้ที่มันนอกเหนือตำราก็ทำให้มันไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันเขาได้ง่ายขึ้นดีกว่าที่เราท่องตามหนังสือครับ
จากข้อสงสัยเรื่องเหงื่อ น้องได้ต่อยอดความอยากรู้ไปถึงระบบอื่นๆในร่างกายทำให้รู้วิธีดูแลสุขภาพ ได้ฝึกการจดบันทึก มาวันนี้นอกจากจะได้ความรู้แล้ว ก็ยังเหมือนได้มาเที่ยว เรียนรู้พร้อมกับคุณแม่ เป็นการเสริมสร้างความอบอุ่นในครอบครัวอีกด้วยล่ะครับ
และตอนนี้ขอต้อนรับทิกเกอร์และคุณแม่ด้วยค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บสวัสดีครับน้องทิกเกอร์มาจากเชียงใหม่เลยนะครับ แล้วก็ไปพิพิธภัณฑ์อะไรนะครับ
พิพิธภัณฑ์ อวัยวะร่างกายมนุษย์ครับ
โอ้โห
โอ้ ทิกเกอร์ค่ะขอถามหน่อยนะคะ ตอนที่ไปเห็นร่างกายของมนุษย์นะคะกลัวไหมคะ
กลัวครับ
กลัวเหรอ กลัวนานไหมอะ
ก็แป๊บเดียวครับ
แป๊บเดียวใช่ไหมครับ เพราะตอนเข้าไปเห็นร่างกายมนุษย์จริง ๆ แล้วเราก็เป็นแบบนั้นนะ หนูก็ได้เรียนรู้ใช่ไหมครับว่าร่างกายหนูจริง ๆ แล้วอะก็เหมือนในพิพิธภัณฑ์เลย ได้ไปเจออะไรบ้างอาจารย์เขาบอกอะไรน้องทิกเกอร์บ้าง
ได้ไปเจอโครงกระดูกเส้นเลือด
และอะไรอีกได้เจออะไรอีก
อะไรที่มี
หัวใจ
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 อะไรที่หายใจออกมา
และ
ปอด
ปอดด้วย แล้วรู้หรือยังว่าทำไมคนเราเหงื่อถึงออก
รู้แล้วครับเพราะว่าต่อมเหงื่อใต้ผิวหนัง
ครับผม
จะออกมาตอนอากาศร้อนตอนที่วิ่งเล่นตอนที่ออกกำลังกายหรืออยู่เฉยๆอากาศร้อนครับ
อืมก็แสดงว่าการไปพิพิธภัณฑ์นี้คือเป็นครั้งแรกของหนูหรือเปล่าครับ ที่ไปพิพิธภัณฑ์ร่างกาย
ไปครั้งแรกครับ
โอ้เป็นครั้งแรกเลย แล้วคุณแม่ล่ะครับ ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันไหม
ครั้งแรกเหมือนกันค่ะ
ก็ถือว่ามีโอกาสได้ไปเรียนรู้ไปสำรวจพร้อมกันกับน้องเลยใช่ไหมครับรู้สึกยังไงบ้างอะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ สนุกดีค่ะก็เป็นความรู้ใหม่ๆเนาะที่เรายังไม่เคยเห็นเนี้ยได้ไปเจอกับอาจารย์ใหญ่ตัวเป็นๆจริงๆ
อืม เป็นๆเลย
ใช่น้องก็ตื่นเต้นว่าอันนี้คือโครงกระดูกจากคนจริงๆเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
ถามเขาว่าเป็นพลาสติกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พอรู้ว่าอาจารย์ใหญ่นั้นหมายถึงอะไรทำเอาน้องมิวสิกหน้าเจียมไปเลยนะครับ
เห็นเมื่อกี้ส่องกล้องจุลทรรศน์ด้วยค่ะ เห็นอะไรบ้างคะน้องทิกเกอร์
เห็น เม็ดสีดำๆต่อมเหงื่อใต้ผิวหนัง
อ๋อ
อ๋อคือต่อมเหงื่อใต้ผิวหนัง
และนี่แหละครับช่วงนักสำรวจของเรานะฮะการที่ได้ออกไปเรียนรู้ร่วมกับครอบครัวเนี่ยนะครับ นอกจากจะได้ความรู้เพิ่มแล้วเนี่ยยังได้ทำกิจกรรมสนุกๆด้วย ได้สร้างความอบอุ่นในครอบครัวอีกด้วยนะครับ น้องนีน่า
ค่ะ และเมื่อพี่น้องนักสำรวจคนเก่งของเรานะคะ ได้ไปสำรวจกันมาแล้ว แล้วก็จะเปิดพื้นที่ให้โชว์ความสามารถด้วยค่ะ
และช่วงหน้าโชว์ของทิกเกอร์จะเป็นอะไรต้องติดตามนะคะ
เอาละครับกลับเข้าสู่รายการ Kids Zone ช่วงนี้คือช่วงเวทีเด็กเก่งนั่นเองนะครับ
Kids Zone
เวทีของเราเนี่ยเปิดโอกาสให้แฟนๆรายการเนี่ยมาแสดงความสามารถพิเศษกันครับผม
จะมาคนเดียว
ค่ะ
จะมาเป็นทีม หรือจะมาเป็นคู่หรือจะไม่มาก็ได้นะคะ
อย่างนั้นก็ได้เหรอ เอ้
เย้
ยมาสิต้องมากันใช่ไหมคะ
ค่ะ และต่อไปนะคะจะเป็นโชว์ที่ไม่ธรรมดาค่ะ ของน้องทิกเกอร์ค่ะ คือโชว์ทิกเกอร์ Magic Show ค่ะ
อยากดูแล้วไปชมเลยครับ สุดยอดมากเลยน้องทิกเกอร์ครับ เป็นนักมายากลนั่นเองนะครับอ้าวแล้วนกหายไปไหนอะ
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ครับ เอาหนูเป็นนักมายากลแล้วนกหายไปไหนไม่รู้ได้ยังไง
บอกไม่ได้ครับ
บอกไม่ได้อ๋อมันเป็นเทคนิคทำไมน้องทิกเกอร์ถึงชอบมายากลครับ
เพราะว่าผมชอบมากครับ
ชอบมากครับ แล้วเวลาหนูเล่นมายากลหนูดูใครเป็นพิเศษไหมครับ ชอบแบบคนไหนเป็นพิเศษไหมครับ
ครูครับ
อ๋อ มีครูสอนด้วยเหรอ คุณครูสอนที่ไหนครับ
ที่เชียงใหม่ครับ
ที่เชียงใหม่เหรอครับ น้องทิกเกอร์ฝึกเล่นมายากลมานานหรือยังครับ
หลายเดือนแล้วครับ
หลายเดือนแล้วเหรอ เดี๋ยวเรียกแม่มาคุยด้วยดีกว่าครับ ผมมาเชิญคุณแม่นะครับ
ถามหน่อยค่ะ ถ้าสมมติว่าเรา อยากรู้ว่านกหายไปไหน แต่ว่าคนที่เล่นมายากลจะรู้อยู่คนเดียวใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ ได้ครับ
น่าจะเสกไปอยู่ข้างหลังแล้วแหละพี่ว่านะ
แล้วน้องทิกเกอร์มีความฝันไหมคะที่อยากเป็นนักมายากล
อยากเป็นครับ
ชอบตั้งแต่กี่ขวบคะ
ปีที่แล้วครับ
เพิ่งชอบเองใช่ไหมเพิ่งชอบไอ้ตรงนี้เอง
คือจุดเริ่มต้นของแกคือแกไปประกวดPrince and Princess
ครับผม
แล้วก็ทีนี้เขาจะมีให้โชว์ การแสดงหนึ่งการแสดงความยาวไม่เกิน3 นาทีแกก็คิดว่าแกอยากจะโชว์อะไรที่มันไม่ซ้ำกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทีนี้ก็เลยไปติดต่อคุณครูเขามาสอน
ครับผม และอนาคตหนูอยากเป็นอะไรครับ
แล้วก็อยากเป็นอะไรลูก
นักมายากลระดับโลกครับ
โอ้โห อยากเป็นนักมายากลระดับโลกเลย แล้วคุณแม่เองเป็นห่วงอะไรน้องที่สุดในตอนนี้
ตอนนี้ก็ของน้องก็มีเรื่องเรียนก็เรียนได้อยู่แล้วก็กิจกรรมน้องก็ค่อนข้างจะชอบหลายอย่าง
ครับผม
มีเรียนดนตรีมีเรียนดีเจแล้วก็มีเรียนมายากล
เป็นสาย entertain เนาะ
ค่ะใช่ใช่
ขอถามหน่อยค่ะ นกสองตัวอันเมื่อกี้ค่ะ
ยังไม่จบเรื่องนกอีกใช่ไหมเนี่ยนี่อยากรู้ว่านกอยู่ไหน
แหมพี่บอยก็คนมาสงสัยนี่นา
อยากรู้ว่าค่ะว่าทำไมนกสองตัวนั้นน่ะขนมันไม่ได้ฟูแล้วกลายเป็นกระต่ายได้อะคะ
สองตัวผสมกันครับ
สองตัวผสม
<laughs> แล้วก็เลยเป็นกระต่าย
ฟูฟู
นกสองตัวผสมเป็นกระต่ายจำไว้นะมิวสิกก็วนเวียนอยู่กับนกสองตัวนี่จริง ๆ เลยนะ
แล้วทำยังไงคะเวลาเปิดหนังสือออกมาทำไมนกมันถึงบินออกมาได้แล้วมันแอบไว้ตรงไหนอะมันบางๆเองเฮ้ย
บอกได้ไหม
ไม่ได้ มันเป็นความลับของนักมายากล วันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับ คุณแม่นะครับ ขอบคุณน้องทิกเกอร์ด้วยนะครับ และวันนี้รายการ Kids Zone นะครับ ก็มอบโล่ให้น้องทิกเกอร์เป็นที่ระลึกด้วยครับ ขอบคุณครับ เก่งมากเลยลูก วันนี้น้องทิกเกอร์เองก็ได้เรียนรู้ตั้งแต่ตั้งคำถามแล้วก็ออกไปหาคำตอบนะฮะด้วยการสำรวจ มีทั้งความสนุกแล้วก็ได้เรียนรู้ไปกับครอบครัวของตัวเองด้วยนะครับ
และเมื่อพี่ๆน้องๆนะคะ ได้ไปเรียนรู้ได้ไปศึกษานะคะ ทางรายการนะคะ ก็จะมีแจกทั้งโล่และก็เสื้อสวยๆนะคะ ให้เป็นของที่ระลึกด้วยค่ะ
พี่นีน่าค่ะมีอีกอย่างหนึ่งนะคะ
อะไรคะ
คนที่เป็นสมาชิกนะคะ ก็จะได้รับโอกาสสุดพิเศษค่ะทำกิจกรรมร่วมกับทางรายการของเรานะคะ
ส่งกันเข้ามาเยอะๆนะครับ โดยเฉพาะคลิปเพลงสวัสดี
ใช่ค่ะ
เรารออยู่นะฮะ ส่งกันเข้ามาถ้าน่ารักเนี่ย เดี๋ยวเราจะเอาคลิปน่ารักน่ารักเนี่ย on air ให้ทุกคนได้เห็นด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับ ทิ้งท้ายด้วยเพลงเพลงนี้เช่นเดิม
สวัสดี
สวัสดี สวัสดี สวัสดี พวกเราบอกลาต้องพูดสวัสดี ยิ้มแย้มพนมมือสวยสวยอย่างนี้ก้มหัวด้วยนะเด็กดี ลากันทุกที สวัสดี สวัสดี
ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย